เฮ้ยกูจะมีดไปเถอมันไอ้สัตว์
แบบ
โอ้
มึงไปเอาปืนไปเอาปืนเร็วๆกูยังไม่อยากตายตอนนี้ไอ้เหี้ยเป้าหมายคือ top 8ไอ้สัส เฮ้ย
เอ๊ะ
Watch out!
เจ็บ
กูน้ำแข็งแตก ไปหนึ่ง กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติม
ไม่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 เจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เจ็บ
พันยาก่อนพันยาก่อนขอพันยาก่อน
กูดันเลยกูดันเลยมันจะพันยาเหี้ย กูต้องดันตอนนี้แหละ อุ้ยไอ้เหี้ยดีเบสไอ้ก๊อตยาไอ้สัตว์พ่อมึง
ยังไม่ถึงเวลาเราตายก่อนไอ้เหี้ย
เราไม่ตายเร็วขนาดนั้นเลยเฮ้ยคนไอ้เหี้ยโอ้ชิบหายละ ไม่เป็นไรมึงต้องข้ามตายมึงยังช่วยกูได้อยู่
ก็หารถ ไอ้รถตรงนี้มันต้องมี drop สักคันไม่ใช่เหรอวะไอ้โฟน ไม่มีเลยเหรอ
ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวกูซ้ำก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันแย่งกูต่อหน้ากูเลย อุ้ย
shelter มีคน
งานนี่หาพ่อ
โอ้
โอ้มันเปิดไมค์อ่ะ มันจะวิ่งยังไงมันพูดเด็กเสียงเด็กน้อยอ่ะ
อีวี
อุ้ย ไอ้เหี้ยไปกูไป
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ทันไหมวะ2 นาที
ไอ้มันยิงกันอยู่มันโง่ไอ้สัตว์ มันโง่มันโง่มันโง่ไอ้มันยิงกันอยู่มันไม่เห็นกู
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
ไอ้บอกเข้ามา
เสร็จกูเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยมันอยู่ตรงขอบมันอยู่แบบอีกฝั่งของประตูเองอ่ะมันยิงกันอยู่อ่ะไอ้สัตว์แล้วมันสโมกกูเว้ยมันเห็นกูไอ้สัตว์
เกมเลยเนาะ
เออกูเคลมเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งบวกกันสองเตี้ย
โอ้มีแต่คนตึงไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องตีเราเล่นด้วยเหรอวะ ไม่เป็นไรเว้ยสองคนเราก็ไหวเว้ย
กูยังไม่มีของเรา โลกข้ามไปก่อนบ้างเราต้องมีเกาะสามด้วย
เอากูเข้าในไหม
มึงเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยวกูอยู่ข้างมึงต้องอย่างน้อยมึงได้ดวงตามาเล่นง่ายอ่ะ
ง่ายจริงเหรอวะ
กูสามารถเรียกมึงขึ้นมาได้อีกทีไงถ้ามึงจะเอา
เออว่ะ ไม่แต่กูช่วยมึงก่อนไอ้ก้อนมันวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วหนึ่ง
เข้าไปหามึงตัวหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้วสอง <laughs> ไอ้โง่ มัวแต่กดอ่ะไอ้เหี้ยกดประตูคุยอะไรมึงโง่
ก็ยังไงก็ต้องใช้อ่ะเอาไปเถอะทำไมไง ตัวเปิดตำแหน่งเราอะกูเนี่ย
เออ
Barco's on the road.
บอลคูซันเรพูดอยู่ประโยคเดียวไอ้เหี้ยมึงจะก๊อปเขามึงก็ทำให้มันดีกว่านี้หน่อย กูได้รถถีบด้วย กูจะขี่รถถีบ พร้อมละ พร้อมที่จะหยุดโลกใบนี้แล้ว
มี หกสอง
กูมาเพื่อหยุดสงครามอ่ะ โอ้โหต้องข้ามสะพานไอ้ก๊อตไอ้เหี้ย
โอ้ตังกูไม่พอซื้อสโคปสอง
มึงเตรียมตัวตายกูสองไม่มีค่อยไปหาซื้อไปกูมี8 บาทอีก2 บาทซื้อได้นะ เอาไง
กูมี7 บาทอะ
เอาไป
อย่างน้อยมีตังค์ไว้มันชัวร์กว่าเพราะว่า เรือระบวก การยิงโดนไม่โดนนี่มีผลมาก
ยิงโดนไม่โดนนะมันอยู่ที่ skill play มึงละ top 8ลงอย่างเดียวอะ top 8 top 15วะกูจำไม่ได้ละ15นี้ได้เยอะไปไม่ใช่หรอก นี่ไงเอานี่ไปไหม
โอ้ยเชี่ยมึงจะโดนหลุดกลางอากาศอะ หนีก็ไม่ได้
เอ เอเอาน้องว่ากา น้องว่าจะอั้นไอ้ก็ว่าจะอั้นนะ
กูว่ามันไม่ได้สเปรย์ยากเลยนะเว้ยเครื่องบินเนี่ย ยิงง่ายกว่ารถอีก
ยิงดักยังไงก็ได้เนาะ ขับหลบไม่ได้อะมันไม่มีต้นไม้บังเนาะ เช็คสะพานดิ กูยังไม่ออกเกมตอนนี้ไปแล้วมันรู้แล้วเว้ยไปแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยรถจอดไอ้สัตว์
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเหี้ยมันทิ่มอยู่นั่น
ไปละ
ที่หลบด่วนๆเลย
กูหาเรือดีกว่ามันไม่ใช่ลำนี้แน่นอนอะ
ไปเอาเรือเกาะมีแพ้ฝั่งอ่ะ ที่ปลายลูกศรอ่ะ
ก็นะก็กูจะอ้อมไปนะ เส้นตามโขดหินเว้ย เฮ้ยมันก็จะเหมือนเกมวันนั้นดิเฮีย
เพราะว่า โขดหินอ่ะกูว่าเล่นง่ายกว่าตามบ้านตามภูเขาอีกนะเว้ย
คือแน่ๆคือมันไม่มีคนมาข้างหลังเราแน่ๆข้างหลังที่เป็นทะเลอ่ะ แล้วฝั่งเดียวไง หารถไปไงวะเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้ไปได้อีก เรือมันดูเหมือนเร็วเนี่ยแม่งแต่โคตรช้าเลยเฮีย
เราต้องไปก่อนปีกหมดนะเว้ยไม่งั้นขึ้นยากกูบอกเลย
เออ เออแม่นละ ขึ้นไม่ได้เฮีย
หัวกันไปภาคพื้นดินในพวกโง่พวกกูต้องการแค่ top 8เท่านั้น
เอาที่หนึ่งเลยก็ได้นะจริงอ่ะ
top 8คือแผนสำรอง
เออเพราะเราลองแผนหลักที่หนึ่ง ผมมีดวงตาไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าอย่างน้อยฝั่งเขาก็ใช้ไม่ได้อะดีเหมือนกันแหละ กูไม่ได้ใช้มึงก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
โอ้ยกระตุกจังอ่ะ
มึงเปลี่ยนอีกแล้ว
เมื่อกี้กูค้างไปแป๊บนึงด้วย
มีตัว อันนี้อาจจะเป็นศพเราก็ได้นะว่าท่าเรือเฮียเนี่ย อย่าไหลลงไปเลย ขึ้นไม่ได้นะ
เราวงบิด
16 คน ถ้าบีบฝั่งกูก็สวยอ่ะสวยเลยอ่ะแต่ถ้าบีบไปตรงนี้นี่
16คน 16คน ถ้านับสี่ก็ครึ่งหนึ่งพอดี
ยังเทียบไม่ได้ แบ่งเป็นทีมไม่ได้ทุกคนอาจจะแยกกันเลยก็ได้16 คนตีละคนเลยก็ได้อะอย่างนั้นอ่ะเราอาจจะได้ที่16ก็ได้ มันแบ่งตำแหน่งไม่ได้แบ่งระดับไม่ได้
การันตีสุดนี้ก็คือโอ้โหแล้วมึงดูมีทั้ง M24 ทั้ง AW
ไม่ได้กลัว
เอ้ยแต่ M24 โดน AW ปอกกะโหลกแตกไปแล้ว
มึงจำชื่อมันได้ด้วยเหรอวะไอ้คนใช้ของทีอะ
จำได้ไอ้ตะกี้ไงมิสเตอร์อะไรทั้งอย่างมันโดน AW ได้
วิธีติดแมงกูมันอะไรกันนี่ พวกกูเราวัดกับพวกที่มันตึงๆเว้ย พวกคนธรรมดาแบบพวกรากหญ้าแบบพวกกูไม่ต้องวัดหรอกจะอ้อมวงไปไหมหรือว่ายังไง
<laughs>
จะออกวงไหม
อ้อมวงไปดีกว่า
ออกวงไหมเนาะ ออกมันต้อง
ได้เอาวง
ออกบูโซนด้วย
แป๊บนึงได้อยู่มั้งมันอ้อมไปแค่เขานี่เองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอีกหนึ่ง เฮ้ย
Watch out!
ชัด อ๋อไอ้บ้องที่เล่นดีจริงๆเลยสัตว์เอ้ยในบ้านอีกแล้วกูไม่ชอบเลยว่ะ โอ้โอ้ไอ้สัสเออฝั่งนี้เมื่อกี้เราเจอนะเว้ยมึงจะไปจริงเหรอ ไปดิไปดิ ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายออกซ้ายไปอ้อมทางนู้นไม่ได้เหรอ ตรงไปเลยก็ได้ เอามึงว่ามึงเป็นคนขับรถออกมา เฮ้ยเราหลอยได้นะนี่ อาจจะบอกกันอยู่ก็ได้ โอ้โอ้ไม่ได้ว่ะไอสัตว์ข้างบนเลย มึงคิดว่าที่ขนาดนั้นดีขนาดนั้นจะมีใครไม่อยู่บ้าง บีบตรงนี้เลยว่ะ
Marked a location.
โอ้ไอ้เหี้ย หนึ่ง หนึ่งสอง ไอบ้านไอเออใช่ดีบีกับสกามันใช่สองปืนเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
Watch out!
เมื่อกี้กูเห็นเป็นตัวคนเลย ไอ้บัคเคอร์อยู่นู่นตัวหนึ่ง
Marked a location.
ไอ้บัคเคอร์อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งแต่ไอ้ข้างล่างก็มีอีกตัวหนึ่ง โอรส โอ้ยเชี่ยขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้มันมีตัวอยู่หน้าเราไม่ใช่เหรอวะไอ้สัตว์ ที่กูรู้เนี่ยนี่ไง โอเคออกไปแล้วเด้อ
Barco's on the road.
กูมีสองลูก ขึ้นไปแล้วโอเค กูก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
Barco's on the road.
เอ้ยมันใส่กันอยู่นี่ว่ะ
Help!
อ๋อไม่ไหวว่ะ
Barco's on the road.
กูไม่หลุดเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยเฮียที่เล่นมึงก็ดีเกินไอ้ห่า อ๋อ